เดี๋ยวจบอันนี้เขาไปหาเอี่ยหลังเวทีเด้อล่ะเด้อ กูสิเป่าเค้กให้มึง โอ๊ย เฮียอีเลยชอบมอมอย่างนี้นะ จะคิดว่าเจ้าของเป็นเจ้าของร้านไปยังไงกันเลยสิ รักสลายดอกไม้บานอีกแล้ว โอ้ยหนูร้องทั้งสองรอบ เฮียเมา โอ้ย แต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูร้องถูกหรือเปล่าว่าตัวหนูก็เมาเหมือนกัน เอ้า ต้องเพียวๆสิคะ ยังไง เออโอเคโอเคไม่กินน้ำตามก็ได้ เอาเพียวๆมาค่ะสองปากสองปากไม่ดื่มเลยนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าที่จริงหมดเวลาแล้วนะคะถ้าทุกคนดูเวลา ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นช่วงรีแลกซ์เนาะ <laughs> เป็นช่วงกำไรคืนกำไรให้ลูกค้า เอาทำไมไม่เท่ากันล่ะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียวางก่อนเฮียวางโอเค โอเค มา
เดี๋ยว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 เต็มแก้ว น้ำเต็มแก้ว
แอะ สงสัยเมื่อคืนเฮียไม่เข็ด สงสัยต้องโดน
เฮียครับ ยังเหลืออีกครับเฮีย
โดนเด็ดดอกไม้ น้องๆอ่ะน้องๆยังไงคะขอบคุณค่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 ะ มากินปลากับเราเนี่ยหมอ ขอบคุณเฮียเล็กเฮียใหญ่ด้วยนะคะ อ๋อขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ